สวัสดีครับอยู่ผม Love L.E.D จากบริษัท Vision LUX นะครับผมวันนี้ทำการติดตั้งจอในส่วนของโรงแรมแกนโฟวิงครับอยู่ที่ถนนศรีนครินทร์ลำสาลีนี่เป็นจอ LED พี สามจุดเก้าหนึ่ง นะครับลูกค้าเลือกรุ่นที่เป็นแบบบางเฉียบเลยนะครับจากบริษัท Fabulux รุ่น T Series ครับตัวนี้เป็น พี สามจุดเก้าหนึ่ง ความหนานะครับของเขาก็คือเพียงแค่ สามสิบสามมิลลิเมตรนะครับสามเซนนิดๆเท่านั้นเอง แล้วก็เป็นแบบ hub card นะครับเป็น hub card power supply นะครับแนวกว้างซ้ายไปขวาอยู่ที่หนึ่งเมตรครับความสูงอยู่ที่ห้าสิบเซนติเมตร เราทำเป็น body อย่างนี้นะครับเป็นตัวโครงขึ้นไปนะครับแล้วก็ลูกค้าเลือกเป็นแบบแขวนเนื่องจากว่าลูกค้าตกแต่งสถานที่เอาไว้อย่างสวยงามแล้วนะครับในส่วนของงานสถาปัตย์ด้านหลังทางผู้บริหารไม่อยากให้ไปยุ่งกับตัวงานสถาปัตย์เดิมนะครับก็เลยทำการออกแบบเป็นแบบแขวนส่วนตัวขาเหล็กตัวนี้นะครับเราทำแค่สี่ขาเพื่อ support กันไม่ให้จอมันสั่นนะครับตอนนี้ติดไปได้แล้วประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่ะทีนี้มาดูชุดแขวนกันบ้างครับส่วนของชุดแขวนออกแบบได้อย่างพรีเมียมมากๆนี่คือชุดแขวนนะครับ hanging beam อ่ะ แล้วก็มีรูแขวนนะครับสองรูที่แบบแข็งแรงมากนะครับ นี่ดู เพราะฉะนั้นเวลาที่แขวนเนี่ยต่อให้เราไม่ได้ปิดนะครับอย่างเช่นโรงแรมไหนหรือว่าห้างสรรพสินค้ารวมไปถึงสนามบินต่างๆนะครับรุ่นนี้ออกแบบมาให้ทำอย่างนั้นเลยเพราะว่าตัวนี้เมื่อเอาไปแขวนแล้วด้านหลังนะครับมันสวยงามด้วยตัวมันเองอยู่แล้วเพราะว่าด้านหลังเนี่ยมันเป็นตันนะครับเมื่อปิดจอเข้าไปก็จะเรียบเนียน แนบสนิทกับตัวจอเลยมีความบางด้วยนะครับแต่ว่าแข็งแรงเป็นพิเศษเลย นะครับเดี๋ยวเรามาชมภาพหลังจากที่ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับว่าจะสวยงามขนาดไหนอ่ะมาดู packaging นี่คือ packaging มาอย่างนี้เลยครับ อ่า packaging ในส่วนของ โมดูลนะครับแยกกันมาเพราะเดี๋ยวต้องประกอบ นี่คือแผ่นโมดูลของเขานะครับ มีตัวสายล็อกกันตกนะครับเวลาที่ service ที่สูงๆแผ่นโมดูลจะไม่ได้ร่วงนะครับ อ่า ครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วมาชมภาพความสวยงามเก็บงานด้วยลามิเนตครับเป็นลายไม้ที่ทางลูกค้าเลือกและส่งเบอร์มาให้เรานะครับ ทีมงานลามิเนตก็กำลังปีนติดนะครับอันนี้จอนี้สูงหกเมตรนะครับรวมพื้นที่จากพื้นไปถึงเพดานก็อยู่ที่เจ็ดเมตรห้าสิบ เจ็ดเมตรครึ่ง ซ้ายไปขวาก็อยู่ที่สิบแปดเมตร ได้เป็นแบบ โฟร์ เค เต็มระบบเลยครับชุดนี้ processor ที่ใช้ก็เป็น วี เอ็กซ์ สองพัน Pro นะครับเป็นตัวรุ่นใหม่ที่เพิ่ง launch สำหรับปีนี้นะครับ Nova Star วันนี้ขอบคุณครับเดี๋ยวชมภาพความสวยงามใน คลิปถัดไป